บอยปกรณ์รับแล้วกำลังจีบเฟย์ หลังจากถูกชาวเน็ตสงสัยในความสัมพันธ์มาสักพักใหญ่ ล่าสุดนี้พระเอกหนุ่มบอยปกรณ์ก็ออกมายอมรับกลางวงสัมภาษณ์แล้วนะครับว่ากำลังเดินหน้าจีบนักร้องสาวเฟย์พรปวีอยู่จริงทำเอาหลายคนเขินแทบไม่ไหวเลยเลยครับ โดยล่าสุดพระเอกหนุ่มบอยปกรณ์ได้ออกมาร่วมงาน Facebook Live เพจร้อยเรื่องโรคเบาหวานในหัวข้อ WDD วันดีๆของเบาหวาน และได้เปิดใจกับสื่อมวลชนว่ากำลังเดินหน้าจีบเฟย์พรปวีอยู่จริง
เหมือนชัดเจนแล้วนะครับว่าคุณเนี่ยกำลังคุยกับน้องอยู่ คืออย่างนี้ วันนี้ก็อยากมาพูดถึงนิดนึง อย่างคราวที่แล้วที่ถามว่าผมเนี่ยจีบเขาไหม แล้วที่ผมตอบไปแบบนั้นเนี่ยจริงๆแล้ว ด้วยความที่เป็นรักครั้งแรกของการที่ผมพูดถึงเรื่องเฟย์ด้วย และเราเพิ่งทำความรู้จักกันมากขึ้นได้ไม่นานมาก คราวที่แล้วพูดจริงๆ ว่าผมเนี่ยไม่กล้าที่จะพูดอะไรมาก เพราะค่อนข้างที่จะเกรงใจตัวเฟย์และก็ครอบครัวของน้องเขาด้วย แต่ด้วยส่วนตัวพอออกมาดูคลิปสัมภาษณ์ก็รู้สึกแบบไม่ค่อยโอเคกับที่ตัวเองตอบไปเหมือนกันนะ แล้วได้จีบน้องเขาไหม จีบอยู่ครับ <laughs> ผมก็ชอบเฟย์ครับ ก็จีบน้องอยู่ แต่ว่าเรื่องหลังจากนี้จะจีบติดหรือไม่ติดเนี่ยก็เป็นเรื่องของอนาคตแหละครับ มีความเป็นไปได้บ้างไหมครับ อันนี้ไม่รู้เลยครับ เรื่องจีบติดไม่ติดเป็นเรื่องของอนาคต แต่โดยส่วนตัวผมเองก็จะพยายามให้เต็มที่แหละครับ ที่เราสัมภาษณ์ไปครั้งที่แล้วเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยได้คุยกับน้องบ้างไหม ก็ได้คุยครับ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร เหมือนว่าเรารู้จักกัน ก็เข้าใจกันนะฮะว่าอะไรถึงตอบไปแบบนั้น คราวที่แล้วเนี่ยเราก็ดูเหมือนจะตอบไม่ชัดเจนหรือเปล่า แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยมันเกิดจากความเกรงใจที่ไม่ใช่แค่กับน้อง แต่กับครอบครัวน้องเขาด้วยครับ วันนี้เนี่ยได้บอกน้องเขาไหมว่าเราจะมาตอบว่าจีบ ความจริงก็มีคุยกันบ้างนิดหน่อยนะครับ พาไปเที่ยวเนี่ยเป็นขั้นตอนของการจีบด้วยไหม เรียกได้ว่าเป็นขั้นตอนของการค่อยๆทำความรู้จักและเรียนรู้กันนะครับ ไปสวนสัตว์เนี่ยผมก็คิดว่าเป็นกิจกรรมที่สนุกดี active ดี จะได้ถ่ายรูปเล่น สบายๆดี แล้วไม่ลงรูปคู่กันเหรอ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะ เกรงใจทางฝั่งน้องครับ คือก็มีรูปถ่ายกันมาบ้างแหละ วันนี้ดูบอยไปไม่ค่อยเป็นนะ ดูเขินๆ ก็นิดนึงฮะ เขินๆหน่อยนะฮะ ถูกใจน้องเขาตรงไหนล่ะฮะ เฟย์เป็นคนน่ารักครับนิสัยดี พอได้รู้จักและได้คุยกันมากขึ้นเนี่ยก็ถูกคอ เขาเป็นคนจิตใจดีครับ เป็นคนน่ารักเป็นผู้ใหญ่ ที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ค่อยพูดเรื่องจีบใครเลยนะ คือที่ผ่านๆมาเนี่ยหลายๆคนอาจจะชอบมองว่า เอ๊ะ ผมเนี่ยมีคุยกับคนนั้น แต่ผมแทงกั๊กไม่บอก บอกเป็นพี่น้อง คือความจริงเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรจริงๆ เราก็ตอบไปตามนั้น ถ้าเกิดว่าเราจีบก็บอกว่าจีบครับ ถ้าไม่จีบก็คงบอกว่าไม่จีบแหละครับผม แต่กับคนนี้เนี่ยคือจีบใช่ไหม ครับ ก็จีบอยู่ครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ